ตามข้อมูลของ บี บี ซี Science Focus สิงโตสังหารมนุษย์โดยเฉลี่ยประมาณ สองร้อย คนต่อปี และจากสถิติย้อนหลัง เจ็ดสิบ ปี ล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสาม สิงโตมีส่วนทำให้มีผู้เสียชีวิต สองร้อยแปดสิบสอง ราย โดยปัจจุบันสิงโตถูกระบุว่าเป็นสัตว์ที่ถูกคุกคาม เนื่องจากจำนวนประชากรลดลงจากการสูญเสียแหล่งที่อยู่อาศัย และความขัดแย้งระหว่างมนุษย์กับสัตว์ป่า มนุษย์มีแนวโน้มที่จะเผชิญหน้ากับสิงโตมากขึ้น หากพวกเขาออกเดินทางท่องเที่ยวในซาฟารีที่ไม่ปฏิบัติตามกฎ หรือเข้าป่าไปในถิ่นอาศัยของสิงโต ก็จะมีอันตรายจากสิงโตอยู่รอบด้าน
หากใครดูคลิปนี้อยู่ขอกำลังใจ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือใครมีคำถาม ก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
หากพูดถึงสัตว์ที่มักโจมตีมนุษย์ จากที่เห็นตามข่าวบ่อยที่สุดแล้วคงจะเป็นหมี และฉลาม แต่สิงโตก็มีสถิติไม่น้อยในแต่ละปีเช่นกัน แม้ว่าสัตว์กินเนื้อขนาดใหญ่อย่างสิงโต โดยทั่วไปแล้วจะหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับมนุษย์ แต่ผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และการตัดไม้ทำลายป่า ได้สร้างรูปแบบปฏิสัมพันธ์ของสัตว์เหล่านี้ให้ต่างออกไป เมื่อมันจำเป็นมันก็ต้องป้องกันตัวเช่นเดียวกับสัตว์อื่นๆ สิงโตเป็นสัตว์ที่สวยและสง่างาม แต่พวกมันโจมตีมนุษย์เพื่อเป็นอาหารหรือเพื่อความสนุกหรือไม่ อันนี้ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย รวมถึงลักษณะนิสัยของสิงโตแต่ละตัวอีกด้วย สิงโตมันจะทำร้ายมนุษย์จริง แต่พวกมันก็ทำร้ายมนุษย์น้อยกว่าที่เราคาดไว้ จากข้อมูลของการศึกษาที่ตีพิมพ์ในวารสาร PLOS Biology ในปี สองพันยี่สิบสามการสำรวจที่ครอบคลุมข้อมูลระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ถึงปี สองพันสิบเก้า เผยให้เห็นว่าสิงโตเป็นหนึ่งในสิบอันดับแรกของสัตว์ที่มีการโจมตีมนุษย์มากที่สุด โดยอยู่ในอันดับที่เจ็ดด้วยการโจมตี สองร้อยแปดสิบสอง ครั้ง ส่วนสัตว์ที่มีการโจมตีมนุษย์มากที่สุดคือหมี เป็นอันดับหนึ่ง และรองลงมาคือเสือ การศึกษายังเผยให้เห็นว่าจำนวนการโจมตีของสัตว์กินเนื้อเพิ่มขึ้นทั่วโลก ซึ่งอาจเนื่องมาจากการตัดไม้ทำลายป่า และความขัดแย้งระหว่างมนุษย์และสัตว์ที่เกิดจากการขยายตัวของเมือง ทำให้สัตว์และมนุษย์มีพื้นที่อยู่อาศัยใกล้ชิดกัน หรือมีการลุกล้ำในเขตที่อยู่อาศัยของสัตว์ เช่นการบุกรุกทำการเกษตรมากขึ้น นักวิทยาศาสตร์ด้านการอนุรักษ์ ลุคดอลล่า กล่าวกับนิตยสาร National Geographic ในปี สองพันสิบห้า ว่าสิ่งมีชีวิตเกือบทุกชนิดที่อยู่รอบๆสิงโตอาจเป็นเหยื่อได้ และการที่ผู้คนคิดว่าพวกมันไม่เป็นอันตรายนั้น ถือเป็นความโง่เขลาอย่างยิ่ง สัตว์ทุกชนิดที่อยู่อาศัยร่วมกับสิงโต จะทราบถึงเรื่องนี้เป็นอย่างดีว่า สิงโตก็คือสัตว์นักล่าอันดับต้นๆของโลก สำหรับสิงโตแล้ว มนุษย์ไม่มีเขี้ยวหรือกรงเล็บที่เห็นได้ชัดเจน ดังนั้นจึงดูเหมือนเป็นอาหารที่ล่าได้ง่ายๆของมัน สิงโตได้โจมตีมนุษย์ที่เข้ามาใกล้แหล่งที่อยู่อาศัยมากเกินไป ตัวอย่างเช่นในปี สองพันสิบห้า เมื่อผู้หญิงคนหนึ่งไปเที่ยวซาฟารีในแอฟริกาใต้ เธอได้ลดกระจกรถลงเพื่อถ่ายรูปสัตว์ เธอจึงไม่ทันได้ระวังตัว สิงโตตัวใหญ่ได้พุ่งเข้ามาทางหน้าต่างรถ และโจมตีเธอจนเสียชีวิต โดยสรุปแล้ว สิงโตคือสัตว์ที่น่ากลัว และอันตรายอยู่เสมอ ควรอยู่ห่างจากซาฟารีหรือพื้นที่หากินของสิงโต เพราะมันอาจเสี่ยงอันตรายต่อมนุษย์ได้ ตามข้อมูลของมูลนิธิสัตว์ป่าโลก สิงโตถือว่าเป็นสัตว์ที่ถูกคุกคาม แม้ว่าจะยังไม่ใกล้สูญพันธุ์ แต่ประชากรก็ลดลงอย่างมีนัยสำคัญ เนื่องจากการตัดไม้ทำลายป่า การลดลงของจำนวนเหยื่อ และความขัดแย้งระหว่างคนกับสัตว์ สิงโตที่อยู่นอกพื้นที่คุ้มครองเขตอนุรักษ์ พวกมันมักจะพุ่งเป้าไปที่ปศุสัตว์ หรือสัตว์เลี้ยงของมนุษย์เพื่อเป็นอาหาร เมื่อเหยื่อในป่าตามธรรมชาติหายากขึ้น และน่าเศร้าที่มนุษย์มักจะตอบโต้กับสิงโตเหล่านั้น ด้วยการฆ่าพวกมันด้วยวิธีต่างๆ จึงเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ประชากรสิงโตลดลงอีกด้วย
คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆ ฝากกดไลค์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ